สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ วันนี้บุ๋มก็จะพามาอัปเดตพริกบักเขือในแปลงค่ะ แปลงปลูก แปลงทดลองค่ะ แปลงทดลองปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ก็จะติดดอกติดผลมาเรื่อยๆ ที่เห็นแหว่งๆนี่บุ๋มก็คือบุ๋มได้ตัดกิ่งตัดก้าน แล้วก็ตัดใบที่หยิกงอออกเนาะค่ะ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเขาถูกพวกเพลี้ย พวกไรค่ะ ไรขาว ช่วงนี้ก็มาค่ะ ไรแดงบัดนี้ จับได้ไรแดงมาจากต้นบักเขือเทศค่ะ พวกไรแดงอยู่ใต้ใบ แล้วมันก็จะเฮ็ดให้ใบบักเขือเทศ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็เพิ่งจะลุกออกจากที่นอนค่ะพี่น้อง เบิ่งข่าวแตงโมนิดาเบิดมื้อเลยจังหลังจากที่ตื่นนอนมื้อวานนี้ ตื่นนอนขึ้นมาหก หกโมงประมาณหกโมงได้ จับโทรศัพท์ก่อนสิโพสต์คลิปอะค่ะ หลังจากโพสต์คลิป อ่า อัปโหลดคลิปแล้วแล้ว ผมก็ได้ไปนอนเบิ่งนอนติดตามทุกช่องทุกช่องทางของ ของข่าวเนาะค่ะ ติดตามให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ เพื่อนแล้วก็ครอบครัวของแตงโมเนาะ น่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะ สงสารนางค่ะ กว่าจะผ่านจุดที่แต่ละจุด นางนี่แมวเก้าชีวิตอีหลีค่ะ ผมว่านะ น่าสงสารผมติดตามผมบ่ได้นอนจนว่าฮอดตีสี่ค่ะเมื่อคืนนี้ ผมติดตามทุกช่องเลยช่องใดไลฟ์สดผมไปเบิด กดออกแล้วก็กดเข้านอนเบิ่งอยู่จั่งซั้นนอนติดตาม อยากเจอค่ะ อยากเจอนาง จั่งใดถ้ามีปาฏิหาริย์เนาะ บ่ว่าจะเจอในสภาพใดก็ขอให้เจอค่ะ จนป่านนี้ มื้อนี้เดี๋ยวผมตื่นขึ้นมานี่ค่ะ ทางออสเตรเลียก็ได้ประมาณจะหกโมงครึ่งค่ะ หกโมงครึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาก็นอนบ่ทันได้พอใดเดะค่ะ ผมก็ตื่นหก หกโมงเช้ามาเข้าสวน เพราะว่าผมต้องเข้ามาให้อาหารเป็ด นอนงีบหนึ่งประมาณงีบหนึ่งนะตีสี่ฮอดตีห้า ประมาณชั่วโมงนี่ล่ะ ก็ตื่นขึ้นมาแล้วหกโมงนี่ก็ตื่นเข้าสวนเลยค่ะ หกโมงตื่นเข้าสวนมาให้อาหารนี่ก็จะกลับคืนไปเบิ่งก็สิติดตามข่าวจนว่าเจอนางพู้นล่ะค่ะ น่าสงสารเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดเราก็บ่ออกความคิดเห็นหยังก็ขอให้แต่ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะ ตราบใดที่ยังบ่เห็นนางอะ ก็คิดแค่ว่านางยังมีชีวิตอยู่ ในความคิดของบุ๋มเนาะ หรือว่าจะจั่งใด ก็เพราะว่าเรายังบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ เราก็ยังบ่เห็น ก็ติดตามเป็น เอฟ ซี นางมาเรื่อยเรื่อยตั้งแต่นางประสบอุบัติเหตุสิบกว่าปีพู้นค่ะ ตั้งแต่สมัยบุ๋มเป็นวัยรุ่นพู้น ตั้งแต่เป็นอั่น เป็นสาว พี่น้อง สิบกว่าปี ตั้งแต่นางเกิดอุบัติเหตุรอบแรกรถคว่ำเนาะ ทาง ทางด่วน รอบที่สองก็มาเจอเรื่องอันนี้เจ้าของที่กินยาเกินขนาดนะคะ นางก็ยังผ่านมาได้ แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนางอีกครั้งรอบที่สามเมื่อวาน ชีวิตนางผ่านอิหยังมาหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าละคนเฮาเนาะค่ะ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันเนาะ โอ้ บุ๋มก็โอ้ นอนบ่หลับอีหลีค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ เบิดกาแฟ ตำกาแฟไปสามแก้ว เบิ่งไลฟ์สดติดตามเจ้าหน้าที่ตลอด บ่ว่าจะไปช่องของเพื่อน เอ่อ ชื่อ อิ อิหยังก่อนล่ะค่ะ อิหยังก่อนล่ะ โอ้ สมองบ่ทำงาน ชื่อเพื่อน เพื่อนสาวที่เป็นสาวประเภทสองอะ อั่น คน ชื่ออิหยังก่อนล่ะ บุ๋มก็จำบ่ได้ สมองบ่ทำงานแล้วบ่ได้หลับได้นอน บ่หิวนอนเดะบัดนี้ ตื่นขึ้นมาเมื่อกี้นี่ก็กินกาแฟค่ะ มื้อนี้ก็เลยจะมาอัปเดตคลิปที่ถ่ายไว้ บุ๋มก็ยังบ่ทันได้ตัด ก็เลยสิถ่ายสดสดจั่งซี้ล่ะ ถ่ายสดสดอัปเดตให้เบิ่งแล้วก็จะลงเลยค่ะ ลงเลยบักเขือ บักเขือเขียวยาว มันบ่ยาวแล้วมันได้ส่ำนี้แล้วค่ะนี่ บักเขืออิหยังบุ บอกว่าบักเขือเขียวไทยพะนะ บ่เห็นซ้ำบักเขือเขียวไทยเราว่ามันสิเป็นจั่งซี้หน่วยน้อยน้อยนี่ บ้านเรามันหน่วยใหญ่หรือมันคนละสายพันธุ์บ่ค่ะ บักพริกใบแหว่งๆนี่ก็เด็ดออก ก็หายแล้วล่ะ ใบ ใบกูดใบงอก็หายแล้ว ใบใหม่ก็แตกขึ้นมานี่ เด็ดออกฉีดผงกาแฟให้อากาศร้อนมาเมื่อวานนี่ ใบก็สิเป็นวิ้งวิ้งว่องว่อง มะเขือจั่งซี้ มะเขือม่วงต้นนี้ก็เกิดติดหมากติดผล หน่วยน้อยน้อยแน่ๆค่ะ ผู้ใดแน่น้อเบิ่งข่าวแตงโมแน่เนาะค่ะ ส่งกำลังใจให้กันเนาะ ติดตามผลงานนางมาตลอด โอ้ บ่น่าเชื่อเลย จนตกใจเบิด ตกใจเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยบุ๋มอะ บ่เป็นอันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเลย เนี่ยค่ะ เบิ่งแหน่ พริกต้นนี่ ตอนนั้นก็พุ่มแตกพุ่มขึ้นมางามงามใบซะมาหยิกงอ มันก็ตัดกิ่งออกหมดเลยนี่ค่ะ ตัดออกหมดก็แตกขึ้นมาใหม่ ปีนี้ผลผลิตช้าค่ะ ได้ผลผลิตช้า หนาวโดนเนาะ ปีกายนี่มันหนาวโดน บักพริกก็เลยงอกช้า ต้นกล้าก็ใหญ่ช้า เทื่อสิมาแยกลงบัดนี้ เทื่อสิแยกลงปลูก ก็มาเจออากาศร้อนอีก โอ้ย โลกของเรามันเปลี่ยนไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ โลกของเราเปลี่ยนไปหลายอีหลีค่ะ ปวดหัว เสพข่าวหลายหลาย ทั้งข่าวสงครามจักแม่นหยัง ทั้งข่าวไวรัสเนาะ เสียสุขภาพจิตเบิดล่ะบุ๋ม กู้คืนมานี่ มากู้คืนอยู่นี่ <laughs> กู้สุขภาพจิตนี่มานั่งอยู่สวนนี่ค่ะ กับแก้วกาแฟ แก้วกาแฟก็จักวางไว้ไสแล้วเด้อบาดนี้ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะค่ะ บุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ มาบอกมาคุยกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการทักทายค่ะ ขอให้ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อ ไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ ขึ้นเขาลงห้วยก็ safety safety กันแน่ลงน้ำ ทางเรือทางบกขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกค่ะ ไปไสมาไสก็ปิดปากปิดจมูก ทำตามกฎกติกาเพิ่นคือว่านั่นล่ะค่ะ ขึ้นเรือก็ใส่ชูชีพเนาะ โอ้ เรื่องแบบนี้มันบ่เข้าไผออกไผ บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ